โหลโหลโถโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับดีดีต้อนรับเข้าสู่อย่ามาท่ำชแนลนะครับและนี่ก็คือเก็ GTA 5เราจะมาแต่งรถคันนี้กันอ่ารถคันนี้มันมีข้อดีเว้ยมันเปิดประทุนได้ไอ้ยะออโอ้โหเจ๋งเฟรร้อเดียวโมรีรอไปแต่งกันเลยแต่งรถนะไม่ใช่แต่งอย่างอื่นไปที่เรพอท เชสวยมากครับเหมือน Mercedes-Benz เลยนะครับอะไรเนี่ย Surano นะครับเจ๋งๆเหมือนเดิมครับเกาะเต็มที่เบรกเต็มที่ข้างหน้ามีให้แต่งด้วยแต่งสักหน่อยแต่งสักหน่อยข้างหลังก็แต่งใส่สักหน่อยเชื่อเครื่องยนต์ก็เต็มที่ดูท็อปสปีดซะก่อน ดูท็อปสปีดซะก่อนโอหสุดยอดอันนี้พอแม่งเปลี่ยนเหมือนไม่เปลี่ยนว่ะแบบเดิมสวยกว่านะครับไฟซีนอนเลยเอา์นี้เอาสีขาวแหละอันนี้จะมาเน้นสีขาวนะครับอาฏิเวณก็สีขาวสร็จลับซูรลี่ ก็คือสีสีก็เป็นสีก็เป็นสีขาวครับขาวแบบนี้ดีกว่านะสเกิร์ตใส่ด้วยสปอยเลอร์อ่ะใส่ด้วยเฮ้ยสปอยเลอร์สีขาวดีกว่าโชคก็เต็มที่ครับเต็มที่ทุกอย่างเทอร์โบก็ใส่ส่วนล้อนี่เอาแบบไหนดีอ่ะ ผมชอบล้อแม็กดำนะเราจะเราจะไปใส่ขอบนะครับขอบอะไรดีวะขอบขาวเออมายางดีไซน์นี่ใส่มันให้หมดควันก็ควันก็สีขาวครับหน้าต่าง หน้าต่า,า,างไม่ใส่นี่รถเปิดประทุนเว้ยยิบย้อยนี่คือรถของเราเย้วิแรงนะเนี่ยนี่เป็นไงโอโหโอคือแรงไม่คือแรงไม,ไ,มไ,มไม่ไม่แพ้พวกซูเปอร์เลยนะ ฟังเสียงซะก่อนคือแม่งแรงโคตรอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยสอรรี่ไฟแดงครับแหมไอ้นี่นี่ไปไปลองรถเลยดีกว่าดูภายในรถนะครับภายในรถแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะซิ่งเกินไปแล้วนะรครับก็เหมือนรถเหมือนรถหลูอ่ะนี่ขับชนมั่วเลยอุ้ยซอรี่ไม่ได้ตั้งใจมันเป็นรถสับเครื่ลอล้อหลังนะครับมันก็เลยเวลาเครื่องแรงๆนี่รถปัดนะครับ แซงโอ้สอรีเจ๋งครับเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวเราจะทำการปิดหลังคานะครับกดเลยวะมาแล้วปิดหลังคาปิดหลังคาเรียบร้อย ซิงต่ to อได <sch> <mystery> наверное, ้นี่เท่เนี่โอ้นี่เป็นไงล่ะสวยนะครับชิด้ในระดับหนึ่งเลย ชอบมากเลยเวลาไฟตัดเอาเ้าดูว่าจะคนนิดเดียมเมื่อกี้ไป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 รถมันโคตรเท่เลยวะ่ะเอ้าอสอร,รี่เพื่อนมือใหม่หัดขับขออภัยด้วยเอ้าอสอรีร่อีกคนแล้วนี่มันคือที่ไหนกันนี่โอ วิ่งย้อนสอนนะเนี่ยเราจะไปดูตรงนู้นครับมันคืออะไรคือที่จอดรถ้างในไปได้ไหมไม่ได้โอเคแล้วก็ไปหาที่จอดดีกว่านี่มาจอดเทียบกับรถสปอร์ตด้วยกันเลยดีกว่า นี่เฮ้โยโดมินิกเฮ้ยเอ้ย,อยไม่มีใครทำอะไรเลยน้ยเนะี่ยดูมันขับรถดูมันขับรถเฮ้ยมันขับรถภาษาอะไรเนะี่ยอ๋อจะถอยอ๋อเออเอาเอาเอ้าเฮ้ยอะไรอะ่ะอะไรของเขาอะ่ะมันมาวนอีกแล้วเว้ยคือมันจะหาที่จอดใช่ไหมตกลงเลยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเอาเลี้ยวเดี๋ยวมันคือคือมันต้องการอะไรสงส่งเขนะ้หน่ะอืมเรียบร้อยโอเคครับวันนี้ g T a 5เราก็ต้องขอลาเพียงตัวนี้นะครับกับรถคันนี้จำชื่อไม่ได้นะชื่ออะไม่รู้นะครับที่เป็นรถที่สามารถออกประชุมได้ด้วยนะครับแหมก็สวยสวยพิกแบบนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เ,เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับถ้าเกิดชอบนะบชอบไม่ชอบก็กดไปก่อนนะโอเคบ๊ายบายๆไปไปลองรถเลยดท,ทีกว่า ดูภายในรถนะครับภายในรถแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับโอเคเราก็จะซิ้นเกินไปแล้วนะครับก็เหมือนรถเหมือนรถหรูอ่ะเออจะนี่ขับชนมั่วเลยอุย้ยซอรี่ไม่ได้ตั้งใจมันเป็นรถสับเครื่ลอล้อหลังนะครับมันก็นเลย เวลาเครื่องแรงๆนี่รถปัดนะครับนี่แซงโอ้สอรดีเ่เจ๋งครับเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวเราจะทำการปิดหลังคานะครับกดเลยวะ มาแล้วปิดลังคาปิดลังคาเรียบร้อยซิ่งต่อได้เฮียนี่เท่เท่นี่ไอ้โอ้โอ้โอ้ยนี่เป็นไงล่ะ สวยนะครับจิได้ในระดับหนึ่งเลยชอบมากเลยเวลาไฟตัดเอ้านึกว่าจะพ้นนัดด่นเองเมื่อกี้ไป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 รถแม็กโเคเทสเดยวเอา้าโหลโหลทุโร่โจุ๊จ๊สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับดีดีต้อนรับเข้าสู่อยา่ามาท่ำชนแนลนะครับและนี่ก็คือเก่ GTA ห้าเราจะมาแต่งรถคันนี้กันอ่ะรถคันนี้มันมีข้อดีเว้ยมันเปิดประทุนได้ไอ้ยงยโอ้อเจ็งเฟรร้อเยม,มูรีรอไปแต่งกันเลยแต่งรถนะไม่ใช่แต่งอย่างอื่นไปทีละคันเชี่ยสวยมากครับเหมือน Mercedes-Benz เลยนะครับ อะไรเนี่ยซูลาโน่นะครับเจ๋งๆเหมือนเดิมครับเกาะเต็มที่เบรกเต็มที่ข้างหน้ามีให้แต่งด้วยแต่งสักหน่อยแต่งสักหน่อยข้างหลังก็แต่งใส่สักหน่อยซิเครื่องยนต์ก็เต็มที่โอ้ดูท็อปสปีดซะก่อนโดูท็อปสปีดซะก่อนโอ้ยอดคันนี้พอแม่งเปลี่ยนเหมือนไม่เปลี่ยนว่ะ บบเดิมสวยกว่านะครับไฟซีนอนเลยเอานี่เอาสีขาวก็แหละอันนี้จะมาเน้นสีขาวนะครับอาร์ติเบนก็สีขาวเส้นลับซูรี่ก็คือสีสีก็เป็นสีก็เป็นสีขาวครับขาวแบบนี้ดีกว่านะสเกิร์ตใส่ด้วย สปอยเลอร์อาใส่ด้วยเฮ้ยสปอยเลอร์สีขาวดีกว่าโชค๊คก็เต็มที่ครับเต็มที่ทุกอย่างเทอร์โบก็ใส่ส่วนล้อนี่เอาแบบไหนดีอ่ะผมชอบล้อแม็กดำนะแบบเราจะเราจะไปใส่ขอบนะครับขอบอะไรดีวะ ขอบขาวเออมายางดีไซน์นี่ใส่มันให้หมดควันก็ควันก็สีขาวคนระับหน้าต่างหน้าหน้าต่างไม่ใส่นี่รถเปิดประทุนเว้เยยบร้อยนี่คือรถของเรา

ไปแดงครับ